เอโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย STALLION CT 400 นะครับ ปี 2017.19 กันนะ คันนี้คลาสสิกสุดๆเลยครับ แนวยุค 90 เลยนะ สวยๆเลยชุดสีเดิมนะครับจากโรงงานนะ เท่ๆเลย เครื่องเดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับผมระบบจ่ายน้ำมันเป็นหัวฉีดนะ มีสตาร์ทเท้ามาให้ด้วยนะครับผมท่อเดิมจากโรงงานนะฮะ คันนี้มีมาให้เป็น 2 สูบนะ โครเมียมเงาๆทุกจุดเลยนะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีให้พอใช้นะครับ ยังใช้งานได้ยาวๆเลยครับผม คันนี้สภาพใหม่มากนะครับ สวยๆเลยไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นเองนะครับผม เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากครับ ไม่เคยแกะเลยนะ รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ อาจจะมีริ้วรอยนิดนึงนะครับผม โซ่สเตอร์นะครับ สวยใสสะอาดมากนะ ร้านเรา service ให้หมดแล้วครับผมมาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เลขไมล์อยู่ที่ 3,700 โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลย สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องฮะ ขับดีครับคันนี้ โครเมียมเงาเงาทุกจุดเลยนะครับ เสียงจะประมาณนี้เลยนะฮะ คันนี้นะครับ CT 400 นะ เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 44,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย